ป p พสอสดจุลชัยยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชชสารัตนาตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีทเทวานาลายศรัเรสุรลสาสิทธิพมมาจาอินทาจะตุโลกาคัมพีรักขกาสามุทธาภูทุงคังคาสัพม,มชัชชยะประสิทธิพระวันเุเต ชัยยะชัยยะตะลนิตะลนิอุตติอุทตินาถีนาทีชัยยะชัยยะฆะคนละตนละนิสัยนิรันสายเสนะมีรุราเจาละฉีชัยยะชัยยะคำเพละสอเพนาเคนทนาคีปัสสัจพุตตากาลีชัยยะชัยยะทุนนมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธานธานะมุขขาดชาชัยยะชัยยะวะรุนะมุขยาตาชัยยะชัยยะจำปะทินาฆะกุลาคันตอก ชัยยะชัยยะคัจจคณตุลงสุการาพุชงศีหะพยักกะทีปาชัยยะชัยยะมรุณนะมุกขยาตาทิตาทิตาเสนาลีปุนะสุธีนารคีชัยยะชัยยะสุกาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีสเตสเตาสุชัยยาชัยยะชัยยะราธรณีสตีีสตาชัยยะชัยยะมังกลาลายาภะวเคชัยยะชัยยะวรุณายะเข ชัยยะชัยยะลักเสสุระพุทธเตชาชัยยะชัยยะพเมนทักนาชัยยะชัยยะราทาธิราชัยชัยยะชัยยะปัตวิงสพังชัยยะชัยยะอะหันตาปเตกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลฮโลฮลินเทวาชัยยะชัยยะพมาสุรโข ชายะชายะนาโควิรูหหโควิรูปโคจันทิมาลวิยินโทจะเวนเตโยจักุเวโลวานุโนปิจักขีวายโยจะปาชุนโหกุมาโลหัตตระหะโกอัตถารสะมหาเทวาติทิตาภาษาอาทโยอะกิโนสาวกาสเพชัยยะมาโลพระวันตุเตชายะธโมจักสังโคจะสัตถาปาโลชายะกังเฮเตนะชายะเตเชนะชายะโสติพระวันตุเต เตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังค่หลังชัยโยปิพุทธศัตรีรามโตอายังมารสาจะปะเปีมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิกะเรปโมทิตาชยะสัทธาธรรมะขนาเมหีสีโนชัยโยปิพุทธศัตรีรามโตอายังมารสาจะปะเปีมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิกะเรปโมทิตาชยะสัทธาอินทัขนาเมหีสีโน ชยโยปิพุทธศาสีลมโตอะยังมารสักจับปาเปมโตปราาชายโยอุโคสยามโพธิเกเรปโมทิตาชายาสตตาเทวะขณาเมหิสิโนชายโยปิพุทธศาสีลมโตอะยังมารสักจับปาเปมโตปราาชโยอุโคสยามโพธิเกเรปโมทิตาชายาสตตาสุปันตัคนาเมหิสิโนชายโยปิพุทธศาสีลมมโตอะยังมารสักจับปาเปมโตปราาชโยอุโคสยามโพธิเกเรปโมทิตาชายาสตานาคัทนาเมหิสิโน ชยโยปิพุทธศาสีลัมมโตอะยังมรารัสั์จัปปาปีมโตปราชายโยอุโคโสยามโพธิกะเลปโมทิตาชายยะสตาสัพัมมัคขนามเหสีโนชายันโตโพธิยามุเลสยางนังงนทิวันตโน เอวังตะวังวิชโยโหหิกยโสชายามังคะเลอับปาราทิสสังกาเลสีเสปัตวีโปคะเลอัพิเศเกสะปาพุทธนาอัปปามาโตปโมทติสุนักขตังสุมัคขลังสุภะพาตังสุหุทิตังสุกโนสามหุขโทจะสุทิทังพัมมะจาริสุปัททะขีนางกายกรรมังววจกรรมังปัททกขีนางปัทัะขีนางมโนกลังปิฏิเตเตปิฏิขีนา ทักขีนานิ้ัตตวานาพาทันตเถพระทักขีเนเตหทัตพัฒถาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสนาอะโลกาสุขิตาโหตหาสหสเพหิญติภิสุนันตุโพโตเยทาวะอัศมิธาเนียติกตาทีกายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุกสรพพทาลักขันตุสัภัสนังลักขันตุชินาสสนังยากาจิปัตนาเตสามสเพปุเรตุมโนรัทายุกาตาเล ปะวัสตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุตตะทะวาเทสังมิปาเรตุจัตสปทากายาสุขังจิตตสุขังอาระหันตุยักขาหลังบทสวจธรรมนิยามสุตตะกังเอวันเมสุตังเอกังสามายัง พักวาสาวัตถียังวิหารติเตตะวเนนากรปิรัตสระนเมตตสโคพักวาพิกุอมันเตสีพิกาโวติพระตันเตติเตพิกุลพักวะโตปจตส่งพักวาเอตตะโวจัตอุปทาวาพิกาเวคาถาคาตานังอนุปทาวาคาถาคาตานังทิตาวะสาวุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาสัพเพสักคาราอนิจจติ สังคาถาคาโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธตวาอภิสเมตวาอติคติเทศิติปัญญเปติปันทเปติวิรลติวิยะชาติอุทานีกโรติสัพเพสักคารอนิจจติอุปทาวาพิกเวขาถาคาตานังอนุปทาวาคาถาคาตานังทิตาวัฏฐโตธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสักคาราทุกขาติ ตังคาถาคโตอภพิสัมพุทธติอพิสเมตติพิสัมพุทธิตวะพิสเมตตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัญทพเปติพิระรัติวิชาชาติอุตานีกโรติสเพสะคาราทุกชาติอุปทาวาพิกเวคาถาคาตังขุปทะวาคาถาคตานังทิตาวัฏฐุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเพตมาอนัตตาติ ตังคาถาคาโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอัจิคติเทเสตติปัญญาเปติปัญทัปเปติวิราชติวิชชติอุตานีกัลโรติสเพเพธรมานัตติอัทธะโอจักภักขวาอัตตะนาเตภิขุภักวะโตอภิจีตังอภินนทุนติบทรวจพัทเทกหลัตคาถาอติตังนาวาขเมยะนับปังคังขีนานะคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงเสี่งนี้ยังไม่มาถึงยักทัิตีทปะหิยนันตังอัปปามันจักอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจิบันนจนกะโยธรรมังตัสสัสสกิปัสสีอสังหีรังอสังคุปังตังวิทามโนรูไหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งงแงไม่ก้อนแค่คนพ่อรู่ในการเท่านั้นไว้รับเชวะกิจจะมาตปังโกชนานาณังสเว ความเพียรเป็นจิตทุกทรวันนี้ใครจะรู้ไม่ความตายแม้พวกนี้นะักฮีโนสังคารเตนะมหาเทนะมัจุนาเพราะการสันเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนาย่มไม่มีสำหรับเราเอวังไม่หาราตัดเพียงโหแลตมาติต่างทางเวพัตรกรลโตติสันโตติกเตมุนี้มุนี้ผู้สงบจ้ามกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เข็ดคลาดทั้งกลางวันและกลางคืนว่าเป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทรวดตารรมัสัากเวคะปัตตะเวคณนะ สัพเพสักการะอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแนรูปธรรมนามรรมทำั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วไปไมีแล้วหายไปสัพเพสักการะทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามารมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดจะแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่คนถือว่าเราว่าของของเราว่าตัวตนของเรา ทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนว่าสั่งมยยมลริตรพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอดชีวิตต่งางเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง เมร่นะนังเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตจคกรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจริล่างร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปรตวิญญาโนขั้นปสัสจาววิญญาณฉุนโทอันเข่าทิ้งเสร็จแล้วอธิเสสสติจะน,นอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดินกับดินงกะลังอีวะประดุดวัฒนไม้และท่านเพลินนิรันธังหาประโยชน์ไม่ได้น,นิจาวัะสักคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทะวะยำธรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ปอปะชิตาวานิรุทันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังปูปะสมโงสุโข,ขความเข้าไปสงบสก,กัตทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตตะมะรันติชาทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มะลิงสุจามณิสเลที่ตายแล้วกาลังจะตายตะเทวาหัางมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเฮสักสังสยโยความตกใจในความตานี้ย่อมไม่มีแกเราเลย บทสวดเมตตาอย่างกันจิยังกัจจิสุสลังกมังสัเพหิพัตเตหิกตังบุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุพโพโตเยทวะอสิวิงฐาเนอธิกตาคีคายุคตาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุขิตาหตุทุกขาปมุตจันตุสัเพายาธิกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัเพอาพยาธิกาส,สุขิตาหตุทุกขาปมุตจันตุสัเพปิสาสัเพยักขาสัเพเปตาสุขิตาหตุ ทุกขาปมุตตันตุสเปอจาริยุปัฏฐายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุสเพนักขัตตาสุขิตาหอนตุทุกขาปมุตตันตุสเพเทวาสุขิตาหอนตุทุกขาปมุตตันตุสเพสมาตินังสมมติชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพธิสัตโตอคันติมายะอิติปะกวานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติปะกวานะโมโมทพธิสัตโตคันติมายะอิติปะกวา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหาวาสนีโฮเปฆเรพอหิงทะเลตะ,ต,ะตะหิงตะหิงตาธรรมะาเนนะพระมันตุพุชิตาโสถิงโกะโรเตถาวิหามัทเลเทราจะมัทานาวกาจะพิกโวสารามิกาทานาปฏิอุสกาคาบาจะเทสานิคามาจะอิสราสป,ปานุปุตตาสุพิตาพระวันตุเตเจลาพุทธาเยปิจะสัมภาวะเสียสังชาช,าชาตาอักทโวปตาติกานิตรยาในกางธรมรมะวังปฏิจเต สเปปิทุกขะกะโรตุสักขยังถาตุจิรังสังขังธรมโมธรรมะทาราจักปุคลาสังโคขนตุสมะโควะหัตตายะจักอิตายะจักอัมเหรักขันตุสัพโมสัเพปิธรรมะจาริโนพุทธิมุตมาปุญเญยมะธรรมเมอริยวะเวติเตปัสสนาขนตุสัเพปิปานิโนพุทศศาเสนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโปะวะตตุ พุทธิภาวยะตตนังสามิทางเนตุเมทนังอาตาปิตาจะอาจกลงนิจังรคขันติพุตะกังเอวังธรรมเณราชโนปชังรัขันตุสัพปทาเทวดาอุโยชาณัคถาทุกข์ปัตาแตนิทุกขาพยาปัตาแตนิพยาโสกปัตาแตนิโสกาโหตุสัพเพปิป,ปานิโนโอเอตวาวาจาระทเมหิ สัพพะตังปุญญาสัพพะตังสัเพเทวะมุโนทันตุสัพพาสามป,ปะติติธิยาทานังทันตุ ADA. สัตตาญาสีลังและขันตุสัพพตาภาวนาพิริตาหตุตุขันจุตุเทวตาคตาสุมงคลคาถาโหนตุสัพพังสุพังคลังและขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสุพังคลังและขันตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิลันตลัง โนตุกสัพพังสัพังขลังและขันตุกสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาวนะโสติโวนตุนิลานตลังสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจักยังพระหลังอรหัตตะนันจักเตเฉนะละกัดปัมิสัพโสสัพเพพุทธาพระลัตตาปเจกานันจักยังพระหลังอรหัตตะนันจักเตเทนะละขัดปมิสัพโสสัพเพพุทธาพระลัตตาปเจกานันจักยังพระหลังอรหัตตะนันจักเตเฉนะละขัดปตมิสัพโส สัพเพพุทธาพระลับปตาปัจเจกนันจักยังพระหลางละขัดตนันจักเตเจนะละขัดปัตมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระลับปตาปัจเจกนันจักยังพระหลางละขัดตนันจักเตเจนะละขัดปัตมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระลับปตาปัจเจกนันจักยังพระหลางละขัดตนันจักเตเจนะละขัดปัตมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระลับปตาปัจเจกนันจักยังพระหลางละขัดตนันจักเตเจนะละขัดปัตมิสัพปโส สัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกนันจักรยังพระหลังอาหารหัตตนันจักเตเคนะลกขัดปัตมิสัพโสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกนันจักรยังพระหลังอาหารหัตตนันจักเตเคนะักขัดปัตมิสสพโสโดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพุทธบทนี้ข้าพเจ้าขอนำเก้าอุทิศถวายพระราชูิน์แต่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระมราชินีนาถพระบระมราชนินีพันปีหลว,วงผู้เสด็จสวรรค่าไรขออนิสงส์แห่งบุญกุศลน,นี้จงประสิทธิ์สิิบงคลแก่ข้าพเจ้าให้คลอดคล้าปลอดภัยทุกโรคปลอดภัยอันตรายทั้งปวง,ปวงให้มีแหล่งรายได้อันสิริมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพผันชอบทมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในคำต่ังถอดแห่งองค์เมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความบีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายด ผู้ได้อานนโมชนาสาธุในบนริขศนี้นปบดประสิทธิ์ประสาพออนพรสองอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายวสถตตีต้องฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งวงที่สามสิ่งเมตตาจะสร้างขึ้นให้เปรียบเทวยพุทธนามภาพเทวนุภาพและเลทานุาภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแป่คู่พ่อครองและบูชาทุประการเทอญ